ชมสวนโกโก้นะคะ อยู่ที่ไร่ท่านผอเปียก อยู่กันหลายอย่างค่ะ มีทั้งส้ม มีทั้งหลายอย่าง เกือบสองร้อยต้นนะคะที่นี่ ความที่ไม่มีเวลาค่ะ ต้องใช้ผ้าปู ปลูกส้มด้วยค่ะ แมลงกินใบรบกวน ก็เยอะพอสมควร ต้นไหนที่ ก็จะดูแลนะคะ อันนี้อยู่กับน้องมะละกอค่ะ เอาไว้เป็นร่ม